พอปี 64 ที่สถาบันพระปกเกล้าทำการวิจัยเนี่ย พบว่าประชาชนกลับไปสัมผัสการทุจริตมากขึ้นอีกนิดนึงนะคะแล้วก็เดิมเนี่ยการยอมรับการทุจริตว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ทำให้เกิดการพัฒนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ลดลงมาโดยตลอดนะคะแต่พอปี 64 เนี่ยค่ะ
ดีดขึ้น
2564 มันมากขึ้นค่ะประชาชนกลับยอมรับการทุจริตมากขึ้นแล้วหลังจากนั้นมันส่งผลอีกอย่างหนึ่งก็คือความพึงพอใจในประชาธิปไตยของคนไทยเนี่ยมีลดลงค่ะ ลดลงเยอะมากอะค่ะเมื่อก่อนเนี่ยประชาชนไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นยังไงสถานการณ์ยังไงฉันก็ยังพอใจกระบวนการประชาธิปไตยที่เป็นอยู่
บอกได้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร
ถึง 80%คราวนี้เหลืออยู่ 50-60 เลี่ยดินเลยค่ะ
บอกได้ไหมคะอาจารย์ว่าเป็นเพราะอะไรอะจากร้อยละ80มาเหลือร้อยละ50เยอะมากนะคะ
ก็ เหตุการณ์หลายๆ ครั้งที่ทำให้ประชาชนรู้ว่าสถาบันที่มาด้วยวิถีประชาธิปไตยเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานแก้ปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหาทุจริตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบถ่วงดุลไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เรื่องของการรักษาไว้ซึ่งกติกาประชาธิปไตยในการให้ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแล้วการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตรวจสอบไม่ได้เมื่อ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่ประชาชนอยากจะเห็นไม่เกิดตามนั้นหรือสิ่งที่สัญญาไว้ไม่เป็นไปตามนั้น ประชาชนก็เริ่มผิดหวังกับ ผู้บริหารหรือนักการเมืองที่มาจากวิถีประชาธิปไตยค่ะ